มองแม่ แม่ก็ยังต่อคิวกันเป็นรถรถนี่อยู่เนาะรถไฟอยู่เนาะ
ค่าข้าวต้มมัดนะแม่นะได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่พักได้พักข้อเข่ากันได้ก่อนต่อไปเป็นเพลงช้า
ทุกคนมอบได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มเพลงช้าแล้วนะคะ
ประทานโทษครับคุณแม่กระดาษใบนี้เขียนมาฮะแล้วก็ถือไปถือมาหมึกหายหมดเลยครับ นะฮะ อยู่ที่มือผมนี่ครับ อาโบไม่มีอะไรเลยจริงๆหายไปแล้ว
เขาส่งกระดาษเปล่าไป
หายเกลี้ยงเลย ใครขอมารบกวนตะโกนขึ้นมานิดนึงนะฮะ อะไรนะ วอนรัก
เออเขาขอวอนรักเหรอ
ของพี่แอล ฟังเพลงหมอร้องไห้ โอ้ใจ มันมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีการแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว ขอบคุณครับ ตั้งทีแล้วสูงเลยเกือบไม่รอด
หมึกละลายหมึกละลาย
ลานเทสะเทือนเสียงลมผิดคีย์เสียงลมพัดตึงเขาคลึงยอดตอง
มีพิธี
คิดถึงเนื้อทองสาวสาวอะไรนะแม่ ลั่นทม เจ้าจากลานเทจำเนื้อสับสนนะอะไรนะแม่ อะไรนะแม่ ดอกไม้กับก้อนอิฐ ควงใครมาใส่แว่นตาใสๆสาบานแล้วไงจะไม่รักใครไงล่ะ ประมาณนี้นะ ร้องอีกก็เดี๋ยวพลาดขอบคุณครับ จ้าสาวงามพิจิตร ตรงนี้เลยสาวงามพิจิตรนาพิชวนมองไอ้หนุ่มบางทองลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อย่าบอกรักเธออยากเจอยอดฮิตอยากฝากชีวิตอย่าคิดหมายปองขอบคุณครับ จ้าเราแล้วเป็นทะเลฟ้าคลึ้มตั้งเขา สีเทามองคลึ้
ค่าข้าวต้มมัดนะคะ มาเลยจ้า
ม แล้วฟ้ากระหึ่ม
หามาเลยจ้า
ยอดไม้ป่า ด้วยแรงลม ทะเลปั่นป่วน
เมื่อคืนโดนก่อนมาไง
ลมสวนผส
เมื่อคืนโดนก่อนมาไง
ม ฟ้าถล่มเสียงคลื่นผสม ลม ทะเล ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ รอเหมือนไม่มีจริงเลยนี่สรุปเราเป็นใครอะเรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ขอบคุณครับ กล้องไหนจ้าโอ้โหไกลเลยซูมถึงไหมแม่ไม่ไกลอย่างนั้นล่ะ ก็ถ่ายใกล้สิเห็นหลุมขนหน่อยเห็นขนจมูกเห็นอะไรเงี้ย นะถ่ายไกลไป
<laughs> ตากล้องอยู่นี่ข้างหลังหนู
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่เขาอยู่โน่น
จ้าจ้า
อะไรอ่ะ
กอดแก้จนอ่ะ จับมือไหมจับมือไหมจับมือเดี๋ยวลองให้ฟัง จ้าทำจมูกบานด้วยอุ้ยแม่อายเขาขนจมูกไม่ตัดเลย มานะนามนขอกอดแก้จนสักหน่อยกอดแก้แม่บอกไว้ใครอ่ะ อ๋อเพื่อนเพื่อนกอดแค่เพียงค่อยๆไม่ให้รอยกอดพี่ ขอบคุณครับ จ๋า มาจากพะเยากวานพะเยาใช่ไหม มาจากพะเยาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเข้าไปก็ได้มันเก็บคนเดียวได้ เดี๋ยวหนูบอกให้
โอ้ โอ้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 ละเนอทำบุญจังได้แล้วเออจึงได้มาเจอสาวเจ้า
อ่ะ ถือกล้องแป๊บหนึ่ง ถือกล้องแป๊บ
น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนาควานแห่งพะเยายามละเนอ แม่อย่าซูมนะ จ๋า
ชื่นใจเลย
ดาวมีไว้เบิ่งด้วย อะไรนะฮะ
สากระใจมาก
ดาวมีไว้เบิ่งแต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันไอจังได้กอดยามคือหอดได้แต่ลอยมองได้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น สบตาจากไหนก็ดึงขึ้นเวทีเลยเนี่ย
นะไม่ใช่หนูคนเดียวรวม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
น้ำสังลันโอ้โหเพลงโหดด้วยยอดรักได้ได้ได้
อุ้ยค่าข้าวต้มมัดมาเหรอเขารวมๆมาโอ้ยรวมมาได้หนึ่งพัน
อัดวิดีโอด้วยนะ จ้ะ <coughs> เพลงโหดด้วยเพลงโหด
มีแม่คนไหนมอบค่าข้าวต้มมัดอีกไหมคะ
เอาตั้งใจฟังครับทุกคน <coughs> โอ้
ไม่มีนะไม่มีนะ
ยหวน
<laughs> ตอนนี้ได้
ขบ
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยนะคะ
วนขันหมากมา แล้ว น้ำตาไหล ใจแป้ว เสียดายน้องแก้ว ไปแล้วลา
ภูเก็ตออกกำลังกายเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ภูเก็ตมีเต้น
ขอลิเกท่อนหนึ่ง ท่อนโจรอีกแล้ว
เขาเริ่มเขาเริ่มวิ่งลู่วิ่งแล้วภูเก็ตอ่ะ
ไม่ได้บอกยังไหวๆอยู่เอาลิเกท่อนโจรด้วยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลิเกเสร็จแล้วจะร้องเพลงแล้วนะจ๊ะ
หนูให้หนูให้แม่ที่จะมอบแม่พักแม่ย่าออกมาแล้วดิ
มา เอาท่อนโจรเหรอแม่ แหมขายดีจริงเลยท่อนโจรเนี่ย
เพราะว่าหนูไม่มีใครได้ไปข้างหลังไง
ผมโจรใหญ่ชื่อไรอัน แม่ ออก ล้น เหนื่อยอ่ะแม่
เหนื่อย
บ้านทั่วหน้า ผมอยู่คนเดียวในป่า นึกกลัวพวกมาจีบปล้น ต่อแม่ต่อไหม อีกนึงพอแล้วนะพอยัง ไอ้จบนึกไปนึกมาก็ไม่น่า จะกลัวเพราะตัวของตั
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ว
มอบได้เลยแม่
เอาก็เป็นโจรเนี่ยเออกลัวอะไรแล้วขอบคุณครับ
ใช่อันเนี้ยแม่ย่ามอบได้เลยแม่รอตรงนี้แหละมอบได้เลย
มาเพลงช้าอะกับเพลงเก็บเศษแก้ว